เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจคนดังคุณรัชชานนท์พุฒซ้อน ซี อี โอ RatchaLife และคุณประพันธ์แห่ง RatchaLife ได้ควงสองหนุ่มอย่างน้องพีพีรวิทย์และน้องกันธนวัฒน์ภายใต้สังกัดวอนนี่สตาร์ไทยแลนด์บริษัทของเจมส์หนังหน้าโรงที่เข้าร่วมชมผลงานเอกลักษณ์อัตลักษณ์สรรสร้าง เจ็ดสิบเจ็ด ชุดสุดอลังการรอบประกาศศักดาหาที่สุดแห่งชุดประจำชาติ MissgrandThailand สองพันยี่สิบสี่ โดยน้องพีพีรวิทย์พลอยน้ำพลเป็นพระเอกจากซีรีส์เรื่องราปิวฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอ on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และน้องกันธนวัฒน์แก้วบำรุงเป็นนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่อง Two World โลกสองใบใจดวงเดียวซึ่งกำลัง on air อยู่ในตอนนี้ผ่านทางไอชีอีและคุณรัชชานนท์พุฒซ้อน ซี อี โอ RatchaLife ค่ะกับคุณประพันธ์ RatchaLife ยังร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักรางวัลชุดประจำชาติ MissgrandThailand สองพันยี่สิบสี่ โดยเงินรางวัลชนะเลิศค่ะได้รับ หนึ่งแสน บาทและรางวัลรองชนะเลิศค่ะรางวัลละ สามหมื่น บาทนั่นเอง
วันนี้ก็นนท์ก็ในนาม RatchaLife นะครับมาเป็นผู้สนับสนุนนะครับรางวัลชุดประจำชาติของมิสแกรนด์นะครับวันนี้ก็มีเงินรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งแสนบาทเลยครับแล้วก็มีรางวัลที่สอง สาม สี่รางวัลละ สามหมื่น บาทเลยครับวันนี้วันนี้นนท์ก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวครับวันนี้ก็พาน้องๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องพีนะครับแล้วก็น้องกันนะครับตอนนี้กำลังมีเขาเรียกว่าผลงานนะครับมาชมนางงามด้วยเดี๋ยวให้น้องฝากผลงานดีกว่าว่ามีเล่นอะไรอยู่บ้างตอนนี้ครับ
ครับผมก็อ่าของผมเพิ่งจบไปครับเพิ่ง on air จบไปเป็นซีรีส์เรื่องลาปุยครับผมฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
ครับเอ่อชื่อกันนะครับผมจากซีรีส์เรื่อง Two World ครับผมโลกสองใบใจดวงเดียวนะครับกำลัง on เลยครับผมทางไอชีอีนะครับเพิ่ง on ไปเอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเองนะครับผมก็ฝากด้วยครับภูผาครับ
จริงๆแล้วเราเป็นผู้สนับสนุนมาเข้าปีที่สองแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานทุกๆท่านทุกๆจังหวัดเนี่ยตั้งใจนะครับทำถึงกันทุกคนเลยแล้วนนท์ก็อยากที่จะสนับสนุนนะครับความสามารถของคนไทยแล้วก็ความสามารถของตัวน้องๆนางงามด้วยรวมถึงอยากให้กำลังใจนะครับของพี่เลี้ยงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังของทุกจังหวัดด้วยก็เลย ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนก็ถือว่าดีใจมากที่ผู้ใหญ่อย่างเช่นพี่ณวัฒน์แล้วก็ทุกๆท่านที่ให้โอกาสด้วยครับอย่างแรกเลยก็ฝากถึงน้องๆนางงามทุกๆท่านทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับRatchaLife ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งตัวนางงามแล้วก็ พี ดี รวมถึง เอฟ ซี จากนางงามทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ส่งแรงเชียร์แรงกายแล้วก็แรงใจให้เลยนะครับแล้วก็ขอฝากผลงานของน้องทั้งสองท่านด้วยจะบอกว่าละครน้องนี่คือใครดูนี่ต้องคือต้องประทับใจแล้วก็ติดตามแน่นอนตะลึงแน่นอนครับ
ครับผมก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วย แล้วก็ฝากอ่าทาง RatchaLife ด้วยครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆที่
ครับ เซรั่มใช้ดีมากครับเซรั่มใช้ดีมากบอก
ได้มาดู <laughs> วันนี้ก็ดีใจ
ขอบคุณมากครับ
แซวแซวแซว
มากๆที่ได้มาดูแบบเวทีเลย
วันนี้เตรียมของมาให้ด้วย
เอ้ย
ใช่ครับผม